สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ไก่จะพามาทำแกงเลียงปลาทูผักรวมค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการตำเครื่องแกงก่อนค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ แล้วก็กระชายนะคะ โขลกให้เข้ากันค่ะ พอพริกกระชายแล้วก็หอมแดงเข้ากันดีนะคะ เราก็จะใส่กะปิลงไปค่ะ แล้วก็เนื้อปลาทูที่แกะแล้วนะคะ โขลกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ ความละเอียดของเครื่องแกงแล้วก็เนื้อปลาทูก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนผสมอื่นๆก็จะมีเห็ดฟางค่ะ ฟักทอง บวบ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ การทำแกงเลียงนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดค่ะ จากนี้ก็ใส่เครื่องแกงแล้วก็ปลาทูที่เราโขลกไว้ลงไปนะคะ คนสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้หม้อเดือดก่อนนะคะ พอหม้อเดือดดีแบบนี้เราก็จะใส่เห็ดฟางค่ะ ตามด้วยฟักทองนะคะ จากนี้ก็รอจนกว่าว่าฟักทองจะสุกดีค่ะ ความสุกของฟักทองก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ให้เปื่อยค่ะ ต่อไปเราก็ใส่บวบค่ะ และทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา แล้วก็ผงนัวค่ะ คนสักนิดนึงนะคะ หลังจากนี้เราก็จะรอให้บวบสุกก่อนค่ะ ตอนนี้ทั้งบวบและฟักทองก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปได้เลยค่ะ คนหม้อสักนิดหนึ่งค่ะ ให้ใบแมงลักสุกดีนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเลียงปลาทูผักรวมของเรานะคะ เครื่องแกงโขลกเองหอมๆเลยนะคะ น้ำซุปกลมกล่อมมากๆค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ